เอาละครับกลับกันมาอยู่กันใน map Roblox map Godzilla map ไม่รู้มันมาอ่านว่าไง แต่ปกแม่งเป็น Godzilla แน่นอนนะมันเป็นอัลฟาด้วยนะ ตอนนี้มันยังมีคืนเดียวอยู่ แนวเล่นก็จะเหมือน Five Nights ก็มองกล้อง เวลาเราไม่มองกล้องมันจะมีค่าสติอยู่ทางซ้ายล่าง ยิ่งสติมันแบบยิ่งเยอะแปลว่าสติเราจะระเบิดเลยคือแปลว่าเราตายแน่ๆไอ้ Godzilla ใน map ที่นี้ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่นะ
ไม่เป็นไรมีบาทหลวงอยู่สามารถไล่ก็อดซิลล่าได้
<laughs> เนี่ยในวัน
เริ่ม คืนแรก
วิธีเล่นเดี๋ยวขึ้นซับไว้ให้
ก็อดซิลล่า
แต่วิธีเล่นก็มันก็ดูไม่ยากนะ
อันตอนที่สองคือโอซายูอาชิริ เข้าใจป่ะพี่
<laughs>
วิธีที่สี่สามสี่
จากจอพี่ด้วย
จบแล้ว
ทำไม
ไม่
กล้องกูกลับหัววะเนี่ย
ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์เลยที่มึงพูดมา
เฮ้ย มีประโยชน์ได้ไงวะนะ
<laughs> เนี่ยมันบอกว่าให้ remove poster ก็คือไอ้รูปเนี่ยให้เอารูปนี้ออก10 อัน
เฮ้ยเมาส์มันลื่นเกิน
เนี่ยเอาออก เอาออกอะเนี่ยเห็นไหมเห็นค่าสติบ้างมันอยู่ทางซ้ายล่างอะถ้ามันแตะ100อะเราจะแบบตะบะแตกอะ
แล้วทำไงแล้วทำไงถึงจะลดอะพี่
เราต้องดูกล้อง เนี่ยแล้วถ้าดูกล้องอะถ้าปิดประตูมันจะมีพลังงานตรงนี้ ถ้าตรงเนี้ยหมดเราต้องไปปั่น และตอนออกไปปั่นน่ะมีสิทธิ์โดนก็อดซิลล่าวิ่งใส่
เฮ้ยทำไมผมเห็นก็อดซิลล่าโดนแขวนคอวะพี่
มึงดูตรงห้องไหนวะ
ห้องไอห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะ
นี่ไง <laughs> มันมีสี่เหลี่ยมเล็กตั้งกี่ห้องไอ้บี <laughs> มันมีตั้ง5ห้องไหนวะ
แล้วเราไม่ไปเอาโปสเตอร์ออกเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหน
แต่ผมนี่เสียงอะไรวะ
เนี่ยกูเจอแล้ว มันอยู่ทาง ขวา งั้นกูไปซ้าย แล้วโปสเตอร์มันอยู่ไหนมั่งดีกว่า ยังไม่รู้เลย
ไม่ดูกล้องไม่ได้เมาส์มันไวจังวะอะไรวะ
โปสเตอร์อยู่ไหนเอ่ยเห็นแบบว่าโปสเตอร์
มันอยู่ไหนวะถึงก็อดซิลล่า
ฮะ มันอยู่ทางซ้ายอะ
เสียงมันอยู่ตรงไหน ไม่เสียงข้างนอก
มันจะ
มี Skibidi ปะเนี่ย เฮ้ย มันใครเนี่ย
หึ
คนทำ map เหรอ
มันโปสเตอร์มันจะมีเสียงด้วย ใช่ปะ
ใช่ใช่
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
พี่โหอย่างงี้ดิพี่เฮ้ยเสียงเพลงปิดแม่ง
มีปะ บังเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยกดใหม่เลย
เฮ้ยนี่ไง จิกบายละ
เพราะมันมีไฟฉายให้
เฮ้ยกูว่าเกมสั้นแน่เลยวะมันดูไม่ยากนะเออกูว่าเกมสั้นแน่เลยวะเราจะได้เล่นกันแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยโปสเตอร์ก็อดซิลล่า King of Monster
มันมาไอบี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 
เหี้ย โอ้
เฮ้ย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  กูได้ยินเสียงพวกโดนไล่
ไอ้เหี้ยมันไปหาไอ้นู้นเฉย ไอ้ผม <laughs> มันวิ่งไปหาไอ้นู้นเฉยผมปั่นไฟต่อแม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ว่าไอ้นุ้ยอยู่ไหนวะนี่เหี้ยวิ่งไปแล้ว ไอ้นุ้ยมันตามหลังมึงไอ้นุ้ยอยู่ไหนวะน่ะ
ผมปั่นไฟอยู่พี่ใกล้ครบร้อยแล้ว เอ๊ะมาตามไปดูผมแม่งนั่งปั่นไฟต่อเลย
เฮ้ยไอ้บี มันเดินย้อน
เดี๋ยวย้อนไปไหนวะ
กูไม่รู้ตอนนี้มันอยู่แถวๆห้องกลางอ่ะเฮ้ย
ตอนนี้มันอยู่กับพี่ไงพี่สัน
แบตกูหมด
แล้วเราเติมแบตไง
มันจะมีถ่านให้ ลองมองหาถ่านดูอยู่ไหนอ่ะ
ตามแมปเลยนะ
อ่าใช่นี่ไงมันอยู่ห้องกลาง มันอยู่ใกล้ๆห้องปั่นไฟเลย
เฮ้ยไฟเหลืออยู่80%น่ะ
มันเดินไปห้องไหนวะ
อันนี้คือมันตายแล้วตายเลยปะเนี่ย
ไม่มันมีอยู่4ชีวิตมั้ง
อ๋อพี่ผมรู้แล้วมันอยู่ไหนพี่ลองออกมาด้านขวาดิ
บี กูปิดเลย
<laughs>
ยี่กูปิดเลย
ผมรู้แล้วมันอยู่ไหนพี่ลองออกด้านขวาดิ ถ้าผมเปิดมันยังอยู่ปะเนี่ย
ไปแล้วแต่ต้องไปเอาโปสเตอร์ออกดีวะ เนี่ยอีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้คืออะไรยันแม่ภาษาญี่ปุ่นเฮ้ยไอ้แม่งซากก็อดซิลล่าแม่งห้อยมาขวางไอ้กูกดใหม่เลยเนี่ย
เอ๊ะก็ซิล่าอยู่ไหนวะ
ทำไมกูได้ยินเสียงใกล้จังน่าอยู่แถวกูเนี่ยแหละ
เฮ้ยมันอยู่ห้องขวาห้องไหนวะมันเดินไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เฮ้ย มันเห็นใครวะ
อ๋อพี่ผมรู้แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ไหน
มันอยู่ห้องหลักเลย
<laughs>
โอ้มันอยู่ห้องเราเลย
ไอ้บีโดนแคมป์และอีก2แผ่นอะอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยผมกำลังดูกล้องอยู่เลยผมมองไม่เห็นมันในกล้องแล้วมันมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็ไม่ก็เข้ามา ในห้องเราเลย
<laughs>
โอ้โหมันอยู่ฝั่งซ้ายเลยอยู่ข้างห้องเลยห้องเราเลยเนี่ย
และอีก2แผ่นหวาย2แผ่นไม่เจอแบบกูต้องเปิดเสียงวะแต่ไม่ได้ ตัวกูสติมันไอ้นี่แล้วอะสติมันจะแตก ดูเลยเฮีย
ทีนี้สั่นมันเหลือ27%แล้วไฟฟ้า
แล้วโปสเตอร์มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ทางขวา
ตอนนี้ไอ้นุหายอ๋อไอ้นุอยู่นี่
เอ๊ะแม่งเดินเข้าห้องตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
มันเดินเข้าห้องตรงไหนวะไอ้
สิ่งคิดอะไรวะ
สีเขียวแล้ว
เอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาแล้วแม่งค้างนานเลย เดี๋ยวแม่งกดทีเดียวแม่งอยู่นานเลย เฮ้ยบี เพื่อนมา <laughs> กูนั่งเลย
เปิดมาผมวิ่ง มาผมวิ่ง
ไอ้บีตะเลิดไปแล้ว แล้วใครมันกดเสียงขำวะ
ไอ้เอ้ ย ไอ้เพื่อนมา
นี่ไงกูเจออีกแผ่นละ
เอ้ยเพื่อนอู้ชิบหายแล้วพี่ไฟดับ
กูกำลังวิ่งไปใครมันโดนไล่วะ
หายแล้วพี่นิสันเราสติเราเตลิดได้เลย แล้วมันจะเปิดให้วะเนี่ยพี่
นี่แม่งโคตรมืดเลย เฮ้ยไอ้นุ ไอ้นุ โอ้ยกูตายไอ้สัตว์ไอ้กูตกใจหมดเลย
ก็คือการจับสแกร์
นี่ไงเดี๋ยวกูเกิดแล้วเดี๋ยวกูไปเปิดประตูฮะ
มันมีสามหัวใจอ่ะ
เอ้า ไม่รู้อะหรือว่ามันใช้หัวใจรวมกันวะเฮ้ยมันเหลืออีกแผ่นเดียว
แล้วมันอยู่ไหนอะแผ่นเดียวทำไมมันนานจังวะ ก็ซิล่าอยู่ไหนวะ นี่สี่อยู่เหมือนใกล้ๆเลย
อยู่ทางซ้ายอะ มันอยู่ทางซ้าย ไปห้องกลาง ใช่ แล้วอีกแผ่นหนึ่ง
เดินไฟแล้วเนี่ย
เอ้ยว่ามันอยู่ทางขวาเนี่ยวะกูหลงที่ที่แกและอีกแผ่นอยู่ไหนวะ ว่าอีกแผ่นไม่เจอ
ผมว่าอีกแผ่นมันอยู่ตรงที่มันอยู่อะพี่
บ้าบอ กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วทำไงต่อ
ไปทางออกทางออก ประตูขาวอ่ะกูมาแล้วเหี้ยโคตรมืดเลยพอปิดไฟอ่ะ
กูชิบหาย เออรอแล้ว
เห็นแล้วแหละ
จบหมดไว้เอ้ยก็อดซิลล่า
<laughs>
เอก็จิระ
15 นาที <laughs>
หมดไปหมดไป
จบแล้ว15 นาทีเองแล้วมันยังมีแค่คืนเดียวอยู่เลยโอ้กูแทบไม่ต้องตัดเลยคลิปเนี้ย
ก็อดซิลล่าหล่อ
เอาเป็นว่าจบแล้วเล่นแม่งรอบเดียวนั่นแหละ
เฮ้ยมีที่เติมในวิชั่นอะไรเนี่ย
Night Vision Game Pass ไปแล้วจบแล้วกับ map Godzilla เดี๋ยวเรามันอัปเดตด่านเพิ่มแล้วกลับมาเล่น
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยก็อดซิลล่า
มึงหลุดออกมาในนี้ด้วยเหรอเฮ้ยกดติดตามไม่ด้วยยังจะครบ500 sub แล้ว อีกไม่ช้าพวกเราจะได้แจกตังค์200
Eat 'em up.